โพธิสัตว์อุบัติขึ้นบนผืนโลก ธงธรรมโบกพลิ้วไสวฉายรังสี หยดน้ำค้างกลางกมลยนนที นามมงคลเทพมุนีนิรันดร์กาล หลวงปู่วัดปากน้ำเคยกล่าวไว้ว่า เรื่องการสู้รบเช่นนี้ ใครเคยได้ยินได้ฟังบ้าง ไม่มีเลย หมดทั้งชมพูทวีป แสนโกฏิจักรวาล อนันตจักรวาล นิพพานถอดกาย ที่ไหนๆ ไม่มีเลย ภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา อยู่วัดปากน้ำก็จริง แต่ไม่รู้ว่าสมภารวัดปากน้ำทำอะไร ทำวิชานี้ 22 ปี 8 เดือน 9 วัน วันนี้ไม่มีใครรู้ว่าทำอะไร คำกล่าวนี้ถูกทิ้งไว้ให้เป็นปริศนา เพื่อหวังว่าผู้มีบุญในภายหลังจะสามารถเข้าใจได้ ว่าอะไรที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องทุกข์ทรมาน ตราบใดที่ยังขนสรรพสัตว์ทั้งหลายเข้านิพพานไม่หมด จะขออยู่ทำวิชาจนกว่าต้นเหตุจะหมดไป เมื่อใดที่สรรพสัตว์ทั้งธาตุธรรมเข้านิพพานหมดแล้ว จึงเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย นี่คือเป้าหมายชีวิตของพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร การเกิดมาของพวกเรานั้นแตกต่างจากสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะหมู่คณะของเรามีหน้าที่ที่จะทำเป้าหมายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้เป็นจริงให้ได้ ด้วยเหตุนี้เราจึงเลือกเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของธาตุธรรม ดุจประกาศิตเทพไท้เทวา ธรรมธาตุส่งให้มาเกิดไซร้ ให้มาร่วมชีวากรำศึก โลกสงบจึงจักได้กลับบ้านนิพพานเกษม